ยำปลาดุกฟูเคยทำไหมครับ
เคยทานค่ะ
ไม่เคย
แล้วปลาดุกมันต้องเป็นก้อนอย่างนั้นเหรอ มองแบบหมดความหวัง
มันไม่ควรจะเป็นก้อนอย่างนี้อ่ะ
ถ้ามีสองอย่างเดี๋ยวมันฟูเองเดี๋ยวมันดำ
ทำน้ำยำเราโขลกพริกแล้วก็กระเทียม
ไม่เหมือนตอนให้เราอีกกิน
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
มี SMS จากทางบ้านส่งมา
อ๋อ
อยากให้คุณหมอป้อนเอิร์กหน่อย
อุ้ยคนชอบสมัยนี้ชอบให้ทำอะไรแปลก
เนอะแล้วเราก็บ้าจี้ทำตามไง
ๆเรา
โอ้ขอโทษครับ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 
SMS ส่งมาบอกว่าอยากให้เอิร์กป้อนคุณหมอด้วย
ถามอะไรเรื่อยนะชอบ เริ่มถึงกับตาละมันจะมีช่วงมหาลัยอยู่ชอบใส่แว่นอันดับหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
คือพี่หมอคือตรงทุกอย่าง
โอ้โห ขนาดนั้น
อันนี้หมอมีแฟนยัง
สวัสดีครับรายการครัวฉุกเฉินมาแล้วครับรายการที่ผมจะถอดชุดกาวออกนะแล้วมาใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับเข้าครัวทำอาหารกับเมนูฉุกเฉินที่ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในแต่ละ episode เนี่ยเป็นเมนูอะไร สำหรับแขกรับเชิญวันนี้นะครับจะว่าไปก็คือเป็นสาวสวยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดังระเบิดระเบ้อเลยนะยินดีต้อนรับคุณเอิ้ก ชาลิสาครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับคุณเอิร์ก
เชฟหมอพี่แอร์
สวัสดีครับ <laughs> จะบอกว่านี่แบบว่าเป็นแฟนคลับมากๆเลยเวลานั่งดูคุณเอิร์กกินแบบอาหารนะจะแบบโห joy มากปล่อยจอยตลอด
หนูก็จอย
<laughs>
ก็เห็นกันอยู่ว่าจอยมา
อันแน่นอนได้ข่าวว่าไปตกพื้นมาใช่ไหมเป็นยังไงบ้างต้องการหมอดูแลไหมครับ
เอาจริงนะหมอหนูเมาเนี่ยเพราะเรื่องนี้ยังเป็นอยู่เลยอ่ะยังเป็นช้ำอยู่เลยค่ะ
ถ้าต้องการหมอช่วยดูแลก็บอกได้
คือวันนี้ก็เลยต้องเดินดีๆหน่อยกลัวตกบ้านอีกรอบ เขาวางยาหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวนี้ดังแล้วนะได้ข่าวว่าเป็นนักร้องแบบซูเปอร์สตาร์เป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเลิกรับงานเดี๋ยวนี้
เรื่องรับงานไม่ร้อนมากกว่าหนู
โอเค
ถ้าเกิดว่ามีแอร์เกิน2ตัวเข้าไปรับหมด
อ๋อเฮ้ยอันนี้กี่ตัวเฮ้ยได้อยู่นะ
อันนี้ได้อยู่อันนี้ตัวใหญ่
ได้อยู่ ครับแล้วบอกว่าไม่รับงานตอนเช้าจริงไหม
ใช่ คือมันก็มีส่วนจริงแต่เดี๋ยวก็พยายามรับมากขึ้น
ครับเพราะนอนอยู่เฮ้ย
ใช่
โอเคถึงว่าเนี่ยเขาบอกว่าโทรหาไม่รับเลยเพราะนอนอยู่นั่นเอง
ไม่มีการรับพนักทุ่งเช้าคือรับปุ๋ย
เพลงเลือดกรุปบีนี่คือแบบโหดังสุดๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมาหรือเปล่าน้องเอิร์ก
ค่ะ มีค่ะมีแต่ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนอ่ะใช่ค่ะ
อ๋อโอเค พอร้องให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
คือร้องอาจจะยังแต่ว่าบอกคอนเซปต์ได้อ่ะคือเริ่มเนี่ยเริ่มเพลงแรกเราเป็นเรื่องกรุ๊ปบีละ เพลงที่สองเราเป็นเรื่องของการนอน
อ๋อแม่
คือตรงโจทย์กับตัวเอง คือชอบเธอนะแต่ก็ต้องนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยชีวิตจริงเลยใช่ไหม
ชีวิตจริงเลยค่ะ
เอาชีวิตจริงมาเลยเอาเรื่องจริงมาเลยนะ
ใช่
ปกติเห็นคุณเอิร์กกินเรื่อยๆกินแบบ
ใช่
enjoy eating ทำอาหารบ้างหรือเปล่าครับ
คือหนูเป็นคนที่ อดทนไม่เป็น
อืม
ถ้าสมมติว่ากับข้าวเนี่ยมันต้องเตรียมหลายอย่าง
อ่า
เราผัดหมูก่อน
อ่า
แล้วเดี๋ยวใส่พริกใส่กระเทียมหนูกินหมูผัดได้เลยพริกกระเทียมทิ้งเลย <laughs> หมูสุกแล้วนี่โอเคราดน้ำปลากินเลย
สองอย่างนั้นก็คือทำเร็วๆได้
ใช่
อ่ะกติกาของรายการเราคือ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เมนูมาแล้วเราต้องช่วยกันทำอ่ะเมนูวันนี้อะไรเอ่ย ยำปลาดุกฟูเคยทำไหมครับ
เคยทานค่ะ <laughs> คือไม่เคยทำ
ไม่เคย คือเคยกินเหมือนกันแต่ไม่เคยทำเหมือนกัน
ใช่ค่ะมันยากไปอะเชฟ
โอเค วิธีทำบอกว่าต้องแกะเนื้อปลาดุกย่างก่อนใส่น้ำมันพืช แล้วก็ทำน้ำยำอาจจะต้องทอดปลาดุก
หนูกินตั้งแต่แกะกระดูกออกอะ
ใจเย็น
คือยาวเกิน
โอเคผมว่าไม่น่ายากแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องช่วยกันทำน้องเอิร์ธอยากทำอันไหนบอกผมได้เลย
หนูอยากอันนี้จัดเนื้อปลาทูใส่ปลาฟูใส่จาน
จัดเนื้อ
ได้อันสุดท้าย
ได้เดี๋ยวพี่จะ
รอเล่นหนูช่วยได้หมดเลยหนูช่วยได้หมดเลย
โอเคครับ
เดี๋ยวเอาฉมวกให้เอิร์กนะเดี๋ยวเราไปเสียบปลาดุกกัน
เริ่มตั้งแต่หาปลา
แล้วก่อนที่เราจะไปทำเมนูฉุกเฉินกันนะครับผมมีเมนูที่มีประโยชน์อีกหนึ่งเมนูเลยนะอันนี้เลยเต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือครับ ที่เต้าหู้ไข่คั่วพริกเกลือจานนี้เนี่ยน่ากินแล้วก็เต้าหู้เนี่ยดูสวยไม่แตกเคล็ดลับง่ายมากเลยครับเพราะผมใช้เต้าหู้ไข่ไก่คุณภาพระดับพรีเมียมเอามาทำจานนี้ครับนี่เลยครับ เต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเต้าหู้ไข่ไก่คุณภาพระดับพรีเมียมผลิตจากไข่ไก่ชั้นดีด้วยกรรมวิธีที่สะอาดถูกหลักอนามัยมีคุณภาพสดใหม่เนื้อสัมผัสนะครับเนียนนุ่มไม่เละง่ายรสชาติเนี่ยกลมกล่อมจะกินเปล่าๆหรือว่าจะไปจิ้มกับน้ำจิ้มที่ชอบเนี่ยหรือว่าจะเอาไปทำเมนูไหนๆก็อร่อยนะครับทำง่ายกินง่ายย่อยง่ายครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า เต้าหู้นี่แบบเนียนมากจริงๆทุกคน คือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะทำข้าวอร่อยขนาดนี้ เต้าหู้เนี่ยนะครับเนียนนุ่มอร่อยกลมกล่อมมากๆถ้าใครอยากลองทำเมนูจากเต้าหู้นะครับผมแนะนำเลยเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลครับเอาไปทำเมนูไหนๆก็กลายเป็นเมนูสุขภาพได้เพราะเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลเป็นอาหารสุขภาพอยู่คู่คนไทยมามากกว่า50ปีส่งต่อความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่นรสชาติอร่อยไม่เคยเปลี่ยนเนียนนุ่มกลมกล่อม ควรมีติดตู้เย็นไว้นะครับเพราะว่าปรุงสุกง่ายทำได้หลายเมนูเต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาลไปหาซื้อมาติดตู้เย็นไว้เยอะๆเลยนะ เอาละครับเรามาถึงเวลาที่เราต้องเริ่มลงมือทำเจ้า
ค่ะเชฟ
ครับเชฟ <laughs> โอเคเรามีคำสั่งอยู่นะว่าทำยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆไปนะน้องเอิร์กน้องเอิร์กอยากทำขั้นตอนไหนบอกผมได้เลย
หนูแกะก็ได้
อ่ะได้โอเค
มีอะไรที่เรากลัวไหมส่วนผสม
กินเละเลยตรงเนี้ย ไม่มีคำว่ากลัว
โอเค แกะปลาดุกย่างนะครับเอาก้างออกเอาหนังออกด้วยมาเดี๋ยวผมช่วยดีกว่ามา
คือเสียดายหนังผมพูดตรงๆนะคะเชฟ
โอเค เดี๋ยวเราเก็บไว้ไหมเดี๋ยวเราเก็บไว้แล้วก็เอาไปทอด
ใช่กรอบ
ทีหลัง โอเคมา
ๆคือติดไปนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ค่ะ
หมายถึงก้างหรือว่าหนังได้
หนังค่ะ
อย่าเพิ่งเข้าปากอย่าเพิ่ง
ไม่แต่อันนี้ย่างมาแล้วนะจริงๆกินได้เลยนะจริงๆเมนูปลาดุกฟูนี่แบบผมชอบกินมากเลยตอนเด็กๆเพราะจริงๆปลาดุกเนี่ยนะครับมันเป็นปลาน้ำจืด แล้วก็มันจะมีพวกโอเมก้า 3ซึ่งเป็นพวกไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งดีต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปลาดุกมีโปรตีนเยอะด้วย
แล้วถ้าปลาดุกทะเลนะคะเชฟ
ยังเรียนไม่ถึงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ปลาดุกทะเลมีปลาดุกทะเลด้วยเหรอ
มีค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ป่ะคะมีไหม
มีไหม
มี
ขั้นตอนที่2นะครับนำเนื้อปลาดุกไปโขลกจนละเอียดโอเคเดี๋ยวผมโขลกให้
ได้ค่ะ
เนาะ
เอาเยอะไหมคะคืออันนี้เรากินกันกี่คนคะ
สองคนนี่แหละเรากินกันเอง
ถ้างั้นเยอะกว่านี้นะถ้าสองคน
เอาเลยมา ได้เลยโขลกจนละเอียดเลย
มันก็จะได้แล้วมั้ง <laughs> ถ้าจะใกล้จะเป็นผงละ
ยัง
เป็นผงปลา
น้องเอิร์กอยากทำบ้างไหม
ไม่อะไรค่ะ
น้องเอิร์กช่วยดูคำสั่งให้ผมหน่อยแล้วกันว่าทำอะไรต่อไปอ่ะ
ได้ค่ะ ต่อไปให้กินอันที่ทำสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อน เราก็ใจร้อนตลอดเลยเราอ่ะ
เราเล่น เติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยเพื่อช่วยให้เนื้อปลาฟูโขลกให้ละเอียดเข้ากัน
ละเอียดยังนะ น้องเอิร์กว่าละเอียดแล้วเนาะ
ละเอียดแล้วค่ะ จะเป็นโมจิแล้ว <laughs> เล็กน้อยไม่รู้ว่า
ใส่อะไรนะ เล็กน้อย
ใส่เพื่ออะไรฮะเอิร์ก
เขามีชิปอยู่นี่
คือเป็นบทของพี่หมอเชฟ
ถ้าอยากให้เนื้อปลาดุกนั้นมันขึ้นฟูดีนะครับอาจจะต้องใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ไปผึ่งลมนิดนึงตัวนี้ก็ทำให้เนื้อปลาดุกมันขึ้นฟูดีขึ้นเนาะ
เอิร์กตั้งกระทะรอไหม
ได้มาค่ะ
โอเคเปิดได้ไหมครับ
ได้ค่ะมา
เอาเลย เอาเลย
ไม่มา
มาเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับ โอเคครับผม
ให้เราเตรียมอะไรคะเชฟ ปอกมะม่วงไหมทำปอกมะม่วงไหม้
ได เฮ้ยโปรเหมือนกันนะเรา ปกติทานผลไม้เปล่าครับผม
ทานแต่ว่าแบบทานแค่บางอย่างเชฟ
เช่น
สับปะรดแตงโมเชฟชอบทานอะไรคะ
กินทุกอย่างนะทุกอย่างยกเว้นมะละกอไม่กินมะละกอ
อุ้ยหนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน
มะละกอสุก
ที่เป็นส้มๆอ่ะสุกแล้วอ่ะ
เหมือนกันเฮ้ยเหมือนกันเลย
หนูไม่กินอะไร
ผมแบบสมัยเด็กๆคือแบบได้กลิ่นแล้วแบบไม่ไหวเลย น่าจะได้แล้ว ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะนี่เชื่อเลยนะเชื่อทุกอย่าง
แล้ว เราถามถูกคนซะด้วย เราชอบกินมะม่วงมากไหมคะเชฟ
ถ้าไม่ชอบจะหยุดแล้วใช่ไหม
เยอะแค่ไหนคะ
ชอบกินหมดลูกเลยครับ
โอเคค่ะ เชฟทานเม็ดไหมคะมะม่วง
ไม่กิน step ต่อไป ทำน้ำยำเราโขลกพริกแล้วก็กระเทียมเข้าด้วยกันนะครับน้องเอิร์ธต้องช่วยผมโขลกแล้วล่ะ
ค่ะ มาเชิญ
มา โขลกไหม
อยากให้โต๊ะทะลุเหมือนพื้นร้านนะ
แรงดีมากเคยตำส้มตำอยู่หรือเปล่า
ไม่เคยค่ะแต่เคยช่วยแม่ทำกับข้าวนะ
ไม่เคยเลย แม่ทำกับข้าวเก่งนะครับ
ไม่ค่อยเก่งหรอกก็กินกินไปเป็นลูกก็พูดอะไรไม่ได้เยอะ
เสร็จแล้วก็ต้องปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ
ต้องละเอียดอะไรป่ะคะ
เขาบอกให้เข้าด้วยกันนะ
มันก็เข้าแล้วนะหนูว่า
มาเดี๋ยวพี่ช่วยไหมโอเคมา
แล้วเรายังไม่ทอดปลาดุกฟูเหรอ เราจะทอดไหม
เราทอดไหมคะหรือว่าเราปล่อยให้มัน
ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปทอดก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราไปทอดก่อนดีกว่าแล้วค่อยกลับมาทำน้ำยำโอเคอ่ะ
ได้เอาเนื้อปลาดุกไปชิ้นหนึ่งถ้าปลาดุกฟูแล้วลอยขึ้นแปลว่าน้ำมันร้อนแล้ว
โอเคนิดนึง
โอ้ สงสัยยังไม่ร้อน
เฮ้ย ลอยแล้ว
นิ่งมาก
ลอยแล้วโอเค
ร้อนแล้วค่ะมา
มา น้ำมันร้อนแล้วค่อยโรยปลาดุกลงตรงกลางเนื้อปลาดุกจะดีดตัวและฟูกระจายทั่วผิวน้ำมันจากนั้นให้ลดไฟลงตะล่อมปลาหัวยากว่ะ ตะล่อมปลาให้เกาะเป็นแพทอดจนเหลืองกรอบตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพี่เชื่อใจน้องเอิร์ก
เนี่ยหนู
โอเคนะ
<laughs> หนูกลัวเละอะ
เกี่ยงกันนะเกี่ยงกันโอเคมา
ยังไงคะเอิร์ก
คือมันไม่ค่อยท่วมอะค่ะ คืออย่างนี้คือสุกเลยปะคะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
อันนี้เซตแรกน่าจะอมน้ำมันอยู่ไม่เป็นไร
มันไม่ลอยแฮะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องลอยก็ได้
ปกติผมว่ามันต้องฟูๆแบบ
บูม หรือว่าเราทำน้ำยำต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปรุงรสปรุงรส
น้ำปลาใช่ไหมคะหมดได้เลยค่ะ ไม่หมด
ชิมไปละ
เอาพอประมาณไหมครับ
หนูน้ำปลา1 ช้อนพอ
ได้น้ำมะนาวครับ
เชฟชอบทานเปรี้ยวไหมคะ
ชอบสองไหมสองไหมแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ
2 ช้อนก็ได้ ไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนตอนที่เรากิน
ผมว่ามันได้อยู่นะ
อันนี้อ่านว่าอันนี้ก็เริ่มละ
แล้วปลาดุกมันต้องเป็นก้อนอย่างนั้นเหรอ มองแบบหมดความหวัง
มันไม่ควรจะเป็นก้อนอย่างนี้อ่ะ
ถ้ามีสองอย่างเดี๋ยวมันฟูเองเดี๋ยวมันดำ <laughs> อาเชฟชิมยังคะแต่ปกติที่เรากินมันเป็นน้ำใสๆป่ะคะ มันเป็นสีแดงเลยอะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่มันรสได้นะน้องเอิร์ธลองชิมดู
กินกับมะม่วงได้ไหมคะ
ได้ ผมว่าได้นะ
หนูว่าก็
โอเคผมว่าได้
อร่อยนะ
โอเคอันนี้น่าจะพังแล้ว
หนูว่ามันกลายเป็นก้อนไปแล้วแหละอันนั้น
อันนี้น่าจะพังแล้วอะ
เราลองคว่ำมันไหมคะ อุ้ย
เฮ้ย
เหมือนเลย
สวยอยู่
คล้ายๆค่ะ
เหมือนอะไร
ปลาดุกฟู
เหมือนปลาดุกฟู
อุ้ยมันคล้ายจริงนะอุ้ยมันก็ได้นี่ไง
อ่ะเนี่ยเห็นไหมอ่ะ มันก็ฟูเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ
อุ้ยน่าทานมากหนูว่าอันนั้นมันจะกรอบหนูว่าอันนี้หนูขอใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะเชฟ
ได้จ้ะ
มันแบบมันหนูว่ามันจะเผ็ดเปรี้ยวเกิน
ยังเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ปะ อันนี้คือดีอันนี้โอเค
ดีขึ้นอร่อยนะเชฟ
โอเคน้องดีพี่ก็ว่าดี
<laughs>
โอเคเราจะมาลองครั้งที่สองกัน
ค่ะ
เฮ
โอ้ยดีแห้ละ
ย อันนี้ได้
โอ้ยเอาเลยเชฟเอาเลย
เชฟ
เฮ้ยเป็นแพรนะอันนี้เกาะกันนะ
อุ้ยน่าทานมาก
เฮ้ยสุดๆสวยว่า
เออนี่สวย
โอ้น่าทานมาก
จริงรอดแล้ว ไม่อดอยากแล้วมื้อนี้เฮ้ยปลาดุกฟูครั้งแรกไม่อยากจะคุยเท่าไหร่แน่
น่าจะดีมาก
<laughs> ตอนนี้ได้ปลาดุกฟูแล้วนะครับ
ค่ะ
ต่อไปน้ำยำได้แล้ว
เฮ้ยเอาอันนี้ไว้ข้างล่างหรือข้างบน
ไปข้างบนไหมน้องเอิร์ก
ไม่ใช่หอยทอดเอา ถั่วงอกไปข้างล่าง
อุ้ยน่าทานมา
ไม่ล่ะ
ก
หมอลองชิมว่ามันกรอบไหมบิดชิมดูกรอบไหม
กรุบกรุบขนาดนี้
อืม
ได้ไหม
อร่อยมากเลยอร่อยมาก
ได้เนาะ เสร็จแล้วก็โรยถั่วลิสงจริงๆถั่วลิสงเนี่ยเป็นถั่วที่มีพวกไขมันไม่อิ่มตัวนะครับส่งผลดีต่อสุขภาพแต่ว่าต้องระวังนะอย่ากินเยอะเกินไปเพราะว่าพลังงานเยอะมากถ้ากินเยอะอ้วน
ใส่ถั่วป่ะคะ ไม่หนูไม่เชื่อ แล้วอันนี้ไหมคะ
<laughs> ถั่วลิสงพริกซอยอันนี้นะครับ
อุ้ยน่าทานมาก
นี่ เราต้องใส่หอมแดง
อันนี้ใส่ตอนไหนคะเห็นวางนานแล้ว
<laughs>
ยังไม่ใส่ใช่ไหมคะ
ใส่เล่น แต่ว่าหน้าตา น้ำจิ้มเราแบบ
เหมือนจิ้มหอยแครง
<laughs> แต่ไม่เป็นไรพี่
แต่อร่อยค่ะ
เราชิมแล้วได้ผมว่าเป็นสูตรใหม่โอเคน้องเอิร์กซอยหอมไหม
ไม่ได้ <laughs> มันเล็กเกินนะมือหนูใหญ่
ซอยนี้คือแบบซอยเป็นแว่นๆเลยใช่ไหมโอเค
อุ้ยลากเชฟลากมีเมื่อกี้
ทำไมเสียวเหรอ
คือมันแบบจึ้งตายอ่ะ จึ้งตายอ่ะ เชฟอย่าเลื่อยเชฟ
อย่าเลื่อย กูบอกว่าอย่าเลื่อย
ผ่านไหม
อย่าเลื่อยเอา
นี่นะครับ
นะโอ้ยมันดูมีสีสันขึ้นไงเชฟ
หน้าตาเป็นยังไง
คือดูดีอ่ะ
และนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับกับเมนูปลาดุกฟูน้ำยำของผมนะครับกับน้องเอิร์ธ
ใช่น่าทานมาก
เฮ้ยหน้าตาสวยมาก
ดูดีเป็นพิเศษ
หอมมากแล้วก็นี่น้ำยำของเราถึงแม้ว่าหน้าตาจะแปลกไปนิดนึงแต่ว่ารสชาติเนี่ยสุดๆเดี๋ยวไปกินกันครับ
รสชาติดีค่ะ
เอาจริงๆวันนี้นี่ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเลยกับปลาดุกฟูเนี่ยผมเลยเตรียมข้าวสวยอร่อยๆมากินเก็บเมนูยำปลาดุกฟูของเรานะครับจะได้เพิ่มความอร่อยให้แบบน่าอีสมากยิ่งขึ้นมานี่เลยข้าวแสนดีข้าวหอมมะลิ 100% โกกินกับเมนูไหนก็อร่อยนะครับเป็นข้าวหอมมะลิจากอุบลราชธานีคุณภาพเนี่ยระดับพรีเมียมเลยเม็ดข้าวสวยเรียวยาวน่ากินอ่ะทุกคนลองดู หอมนุ่มขึ้น2เท่าเลยนะครับดูสิครับจะบอกว่าเกรดเนี่ยระดับส่งออกเลยนะครับข้าวแสนดียังมีข้าวเพื่อสุขภาพด้วยนะเป็นข้าวกล้องแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับพอไหม แต่เอิร์กนะตักให้เอิร์กกินนะ โอเคผมว่าเอาไปทั้งหม้อเลยดีกว่าเนาะ ถ้าใครอยากกินข้าวสวยอร่อยๆแบบข้าวแสนดีข้าวหอมมะลิ 100% โกไปสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ LINE @แสนดีไรซ์หรือ Facebook ข้าวแสนดีครับตอนนี้ผมว่าน่าจะพร้อมแล้วแหละเดี๋ยวไปกินข้าวเลยผมยกไปทั้งหม้อเลยแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้นะครับปลาดุกฟูน้ำยำมะม่วงของเราเนาะหน้าตาจะแบบผมว่า
ดูดีขายได้ค่ะ
เฮ้ยดูดีมากเลยนะนี่ผมเตรียมข้าวสวยมาให้น้องเอิร์กพอไหมครับ
โอ้ยพอค่ะ
พอนะโอเคเอาเลย
ถ้าจะเยอะด้วย
นี่นะคร
ขอบคุณค่ะ
ับผมตักให้เอาอีกไหมครับ
ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
เรื่อยๆนะ เอิร์ธเปิดช่องใช่ไหมครับช่องกินอาหาร
ใช่ค่ะ
Eat is มารูอ้วย
ใช่
ทำไมถามหน่อยทำไมต้องใช้แบบฟิลเตอร์หน้ากลมๆด้วยจริงๆเราก็แบบหน้ากลมน่ารักอยู่แล้วนะ
คือหนูอยากให้มันน่ารักขึ้นไปอีกอ่ะ ลองรักดูไหมผมไม่ใช่ร้ายไม่ใช่แบบบอยอย่างนั้นคือแค่กินเยอะ คือคนด่าแล้วนะไม่คือหนูแบบหนูเป็นคนรู้สึกว่าหน้ากลมมันเหมือนเราช็อตตัวเองอะเหมือนเราพูดแล้วเราตลกอะไรแล้วเราช็อตตัวเองด้วยการทำหน้ากลมซะมากกว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ก็เป็นนั่นนี่นะเป็นแบบว่าเฮ้ยเป็น character ใช่ signature ของเรา
signature ใช่
เฮ้ยมี อะไรคือไซเรน
คืออะไร
ไซเรนคืออะไร
มี SMS จากทางบ้านส่งมา
อ๋อ
อยากให้คุณหมอป้อนเอิร์กหน่อย SMS ส่งมา
เอ้ ยอุ้ยคนชอบสมัยนี้ชอบให้ทำอะไรแปลก
เนอะแล้วเราก็บ้าจี้ทำตามไง
ๆเออเรากินเองได
โอ้เคนี่นะครับโอเคอ่ะ โอ้ขอโทษครับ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 เป็นไงบ้าง
อร่อยมากพี่หมอ
อร่อยใช่ไหม
อ่า
มีอีกเหรอ
SMS ส่งมาบอกว่าอยากให้เอิร์กป้อนคุณหมอด้วย
ถามอะไรเรื่อยนะชอบ เริ่มถึงกับตาละ
ส่งมาอีกส่งมาเลย
แบบสมมติป้อนแฟนอะยังไงเราจะบอกไงตัวเองยังไง
ตัวเองพร้อมนะ
พอ
อุ้ยอืม
อร่อยนะแต่ว่า น้ำจิ้มมันแปลกไปนิดนึง
อืมแต่ก็กินได้อยู่อ่ะ
มีคนเคยบอกผมว่าสเปคน้องเอิร์นนี่คือต้องเป็นผู้ชายฟันสวยตาตี่ถ้าใส่แว่นด้วยนี่ดีได้ไหม
คือจริงๆอ่ะมันจะมีช่วงมหาลัยหนูชอบใส่แว่นอันดับหนึ่งนะ
อ๋อเหรอ
คือพี่หมอคือตรงทุกอย่าง
โอ้โห ขนาดนั้น
คือตรงคือเป๊ะอ่ะ
ตรงยังไงมั่งหมอตรงยังไงมั่ง
คือทุกชอย
ทุกช้อยเลยโอ้โหล่อยแล้วเนี่ยลอยเลย
ใช คือ เราเป็นหมอเอง หมอมีแฟนยัง เอเขาฝากถาม
เอาง่ายเลยนะเอา ตอนนี้ถามหน่อยถ้าเกิดว่าน้องเอิร์ธมีแฟนเนี่ยจะทำอาหารอะไรให้แฟนกินเอาจะมีหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ม
ไม่มีโอีเค
โสดค่ะหมอ
ครับ
คือถ้าอุ้ยไม่รู้ว่า
มันที่อยู่บ้าน
เราอยากกินอาเซอะไรอ่ะ
อยู่บ้านแบบมี feel แบบ sweet กันอะไรอย่างเงี้ย
ไข่เจียว
กี่ฟอง
20ฟอง
กินทีนี้คือแบบจุกไปเลย
ไข่เจียวบุฟเฟ่
สมมติถ้ามีแฟนแล้วแบบเขาห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามไม่ให้เรากินเยอะอย่างเงี้ยครับได้ไหม
ไม่ต้องห้ามหรอกคือช่วงนี้มีแฟนเราก็แอบอยู่แล้ว
อ๋อเหรอไหนไหนแอปสิ
อิ่มละ แค่ดมเลยอ่ะ
อ่ะเป็นธรรมเนียมของรายการเรานะแขกรับเชิญมาหาเราเนี่ยผมให้ปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี
ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไหมคะ
อะไรก็ได้เลยครับ
คบกับแฟนมานานยังครับ
สุขภาพอะไร
คือพี่หมอเนี่ย เป็นหมอเกี่ยวกับฮอร์โมนใช่ไหมหนูอยากรู้ว่าถ้าหนูเนี่ยอันนี้เป็นคำถามแบบเผื่อๆนะเพราะเราละมุนอยู่แล้วไง
อืม
ถ้าอยากจะละมุนไปกว่านี้อีกสักนิดนึงอะ เราสามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆทำได้ตอนนี้น้องเอิร์ก take ฮอร์โมนหรือเปล่า
มีบ้างค่ะ
มีบ้าง <laughs> ถ้าเกิดอยากให้มีร่างกายมีความแบบละมุนขึ้นนะครับก็ใช้ฮอร์โมนเพศเข้าไปเนาะจริงๆคุณหมอเขาก็จะมีสูตรให้นะหลายๆคนสาวๆหลายๆคนเนี่ยชอบ take ฮอร์โมนเป็นยาคุม
ใช่ค่ะ
จริงๆในทางการแพทย์หมอไม่แนะนำเลยนะครับยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยจะทำให้มีผลข้างเคียงในการเปลี่ยนเพศในการแปลงเพศโดยใช้ฮอร์โมนเนี่ยค่อนข้างสูงนั้นเราไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับยังไงฝากไปบอกเพื่อนด้วยละกันบอกเพื่อนๆว่าถ้าใคร take ฮอร์โมนจริงๆปรึกษาได้เลยครับ
แล้วอีกคำถามหนึ่งค่ะหมออาการอ๊องยาคุมเนี่ย เกิดจากอะไร
เอาจริงๆเลยนะผมยังไม่เคยเจอใครอ๊องยาคุมเลยแล้วก็ใน
หนูเจอบ่อยบ่อย
จริงเหรอ
อาการยังไงทำให้หมอดูสิ
รอบ รอบตัว
อ่ะอาการยังไง
คนดูไม่เก็ตอองยาคุมเป็นไง
เหม่อเม่อลอยลอยถามซ้ายตอบขวาอะไรเงี้ย
เอาในทางการแพทย์เลยครับมันยังไม่มีคำว่าอ๊องยาคุมเรารู้ว่าโอเคถ้าเกิดกินยาคุมเยอะเกินไปมันก็มีผลข้างเคียงต่อร่างกายมีไขมันเปลี่ยนแปลงมีโรคเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับโรคลิ่มเลือดอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไอ้อ๊องเลยเนี่ยจริงๆมันยังไม่มีคำอธิบายชัดเจนนะผมเข้าใจแหละ
อืม ว่ามันคือที่มาของอะไร
ใช่แต่ถ้าเกิดกินเยอะไปนะครับอย่างบางคนผมเคยเจอกินยาคุมวันละ 6-7 เม็ดอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็เยอะไป
อืม คืออันนั้นคือกินเอาชนะหรือเปล่าดูไม่ได้
ถูกแข่งกันนะผมว่ากินเยอะไปก็ไม่ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยจึงเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยคุณหมอฮอร์โมนอย่างผมเนี่ยครับก็สามารถช่วยเหลือได้
คือ อืม อะไรอย่างหนูเนี่ยหนูน้ำหนักเยอะคือแบบตัวจะค่อนข้างแบบเป็นยุโรปอ่ะคือดิกกี้มินา
Caucasian
คือแบบว้ายก็ อย่างเงี้ยหนูอยากรู้สึกว่าถ้าปรับฮอร์โมนมันทำให้น้ำหนักหนูลดลงได้ไหมหรือว่าไม่เกี่ยวกันคนละส่วนกัน
ต้องไปดูว่าปกติกิจวัตรประจำวันน้องเอิร์กเป็นยังไง
อืม
ทานอาหารเป็นยังไงบ้างออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า
ไม่ ได้ค่ะ
<laughs> คือเอาจริงๆฮอร์โมนมันก็มีบางฮอร์โมนครับที่ทำให้น้ำหนักตัวเยอะขึ้นแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่น้ำหนักตัวเยอะเกิดจาก ไลฟ์สไตล์
พฤติกรรมการกิน
ใช่ชีวิตประจำวันของเราที่ลักษณะการกินลักษณะการออกกำลังกายการใช้ชีวิตมากกว่าเพราะฉะนั้นปรับฮอร์โมนอาจจะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับ
อืม อืมโอเคค่ะหนูเข้าใจละ
ครับ โอเควันนี้สนุกมากเลย ยำปลาดุกฟูนี่ผมว่าแบบประสบความสำเร็จวันนี้ขอบคุณน้องเอิ้กมากๆเลยนะครับน้องเอิ้กชาลิสามากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะพี่หมอเชฟพี่แอร์
ขอให้เพลงใหม่ที่กำลังจะออกมาแบบปังๆเหมือนเพลงแรกซิงเกิลแรกเลยนะ
สาธุค่ะ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับใน episode หน้าของเมนูฉุกเฉินนะว่าจะเป็นเมนูอะไรแล้วก็แขกรับเชิญจะเป็นใครมานะครับติดตามชมในรายการครัวฉุกเฉินครับ
ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe และกดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะว่าแขกรับเชิญคนต่อไปจะเป็นใคร
ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คบมากี่ปีแล้วครับ
<laughs>
คือวันนี้แฟนมาด้วยไหมคะอยู่ในนี้ไหม
ไม่มี
พี่หมออายุเท่าไหร่ที่มันยังเด็กอยู่อะ
35 36
เนี่ยคนที่เขาข่าวตีเขาจะคือเนี้ยเขาจะไม่แก่
เออเท่าไหร่
12ค่ะ ดูเป็นเจนแซจะดูโตนิดนึง
77โอเค
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าพี่หมอโสดอยู่อะหนูมีสิทธิ์ปะ เปอร์เซ็นต์มีไหมอ่ะได้ถามแบบกล้องไม่ได้นะ คือถ้าพี่หมอยังโสดอยู่อะ
มันก็เราก็ต้องเรียนรู้กันก่อนใช่ไหม เราก็ต้องเรียนรู้กันก่อน
คือก็เป็นไปได้ก็นิดนึง
ต้องเรียนรู้กันก่อน
ไปจองคิว ที่โรงพยาบาลนะ
นี่บอกนะถ้าเกิดว่าหนูโตมาพร้อมพี่หมอนะต่อตั้งแต่เกิดเลยอะ
โอ้โหขนาดนั้น
ไล่ยาวมาถึงตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ